มาชิมกันค่ะ มาชิมกันค่ะ
ไปชิงหาไปชิง
อืมอืมหวานก็ชิม
หน่อยฮะ
อืม
ครับ
อืม อร่อยครับ
นี่หน่อย
อืม อร่อยครับ อืม
นี่หน่อยฮะ
อร่อยไหมคะลูก
อะไรครับ
อืม อร่อย กินเลยค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายน้อยก็ขอจบแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามยายน้อยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ยายน้อยด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
วัด ชาโจ
กดไลค์กดแชร์
ได้เกิดแค่
อืม
ใคร เอ๊ะฮะ
อืม
ตั้งแต่ฮะค่ะ
อืม
เออครับไม่หาเจ้า
อืมอืม อืมอืม ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเจอกับยายน้อยอีกแล้วนะคะ ครัวตัวบอค่ะ วันนี้ยายน้อยจะพาเพื่อนๆมาทำอาหารทานเล่นกันค่ะเพื่อนๆ ตามมาดูเลยค่ะ ยายน้อยก็จะพาเพื่อนๆมา ทำเกี๊ยวทอดค่ะ เกี๊ยวทอดเป็นอาหารทานเล่นนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ เดี๋ยวยายน้อยจะพามาทำนะคะเพื่อนๆ เพื่อน ยายน้อยก็จะพาเพื่อนๆมาหมัก หมักหมูไว้ก่อนเนาะ อันนี้หมูก็แบ่งมาแค่นิดเดียวประมาณยี่สิบบาทเนาะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ สำหรับเอาไป แปะห่อห่อเกี๊ยวค่ะ ถ้าไปใส่เยอะนะ หมูก็จะไม่สุก เกี๊ยวก็จะสุกก่อน อันนี้ยายน้อยใส่ รสดีหยิบมือ หยิบมือค่ะ หยิบมือค่ะ หนึ่งแล้วก็ ซอส หอยนางรมนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพราะว่ามันของนิดเดียวเราไม่ต้องไปใส่เยอะค่ะ เอาอันนี้ทำให้มัน แค่หมูนุ่มนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆถ้าไม่อยากให้กระทะไหม้เนาะ การห่อเกี๊ยวทอดเราต้องขูดก่อนนะคะ ขูดแป้งออกก่อนนะคะ เพราะว่าแผ่นเกี๊ยวจะมี มีแป้งค่ะ แป้งที่เขาคลุกไว้เขาก็กันการติดกันของแผ่นเกี๊ยวค่ะเพื่อน นี่ค่ะ ขูดไปเลยค่ะ ใช้มีดบางๆค่ะ ขูดเบาๆค่ะเพื่อน ขูด แป้งเป็นขาวๆก็จะหลุดออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็ขูดไปเลย นี่ค่ะ แล้วมันจะทอดง่ายค่ะ ไม่ทำให้ให้กระทะเราน้ำมันเราไหม้เนาะ ยายน้อยเคยห่อแบบไม่ขูดกระทะก็น้ำมันไหม้ดำ เราไม่ได้ทำขายเนาะไม่ได้รีบเร่ง ขูดไปเลยค่ะเพื่อน นี่จ้า ใช้มีดบางๆนะคะเพื่อน ขูด นี่ค่ะ ขูดไปเลยค่ะขูดเดี๋ยวยายน้อยก็จะขอเวลาเพื่อนๆขูดแผ่นเกี๊ยวไปก่อนเนาะ ขูดจนกว่าจะหมดค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะแผ่นเกี๊ยวนะคะแผ่นเกี๊ยวที่ยายน้อยขูดแล้วนะ จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ ก็แป้งไม่ค่อยมีแล้วเนาะมันจะได้ทอดง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ค่ะมาห่อแผ่นเกี๊ยวกันนะจ๊ะ ยายน้อยจะพามาห่อแผ่นเกี๊ยวนะคะเพื่อนๆอันนี้น้ำมีนิดหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ ใส่แค่นี้ค่ะหมูไม่ต้องไปใส่เยอะนะคะเพื่อน เพราะว่าหมูมันจะสุกยากถ้าใส่เยอะนี่ค่ะ เกี๊ยวสุกไว นี่ค่ะ ใส่แต้มไปแบบนี้เลยค่ะเพื่อน แต้มไปเลยนะจ้า เราไม่ต้องใส่น้ำเราใส่แบบนี้ก็ได้เนาะ ถ้ามัน กลัวมันไม่ติดเนาะเราก็แตะน้ำลงไปแล้วก็พับมาค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะนี่นะคะ นี่ค่ะก็ทำแบบนี้แหละค่ะเพื่อนทำเดี๋ยวยายน้อยจะขออนุญาตทำจนเสร็จนะคะเพื่อน ร้านก็เล่นเสียงดังเนาะนี่ค่ะ ที่ห่อได้เป็นอย่างนี้ ค่ะเพื่อนๆน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่เกี๊ยวลงไปทอดเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเกี๊ยวที่เราห่อได้ค่ะ ใส่ไปเลยทีละสี่ห้าแผ่นค่ะเพื่อน เลยจ้า ใส่ไปเลยใส่ไปเลย กลับค่ะกลับค่ะ กลับเลยค่ะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ เกี๊ยวทอดอร่อยอร่อยจิ้มกับน้ำจิ้ม อันนี้น้ำจิ้มไก่นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะไม่ต้องไปทำให้เสียเวลาจิ้มได้ค่ะเพื่อนๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆเพื่อน เกี๊ยวทอดยายน้อยก็เสร็จเรียบร้อยมายายน้อยจะพาชิมนะคะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆมายายน้อยจะพาชิมค่ะ ชิมชิมชิมนี่ค่ะจิ้มน้ำจิ้มไก่แล้วก็ชิมนะคะ อืม กรอบแซ่บค่ะ
ไม่ครับ
หนูกินไม่ได้มันเผ็ดค่ะ อืม อร่อยมากเลย มาชิมกันค่ะมาชิมกันค่ะ
ไปชิมหาไปชิมหา
อืมอืมหลานก็ชิมอืม
นี่น้อยนะคะ ครับ
อืมอร่อยครับอืมอร่อยครับ
นี่น้อย
อืม
นี่น้อยนะคะ
อร่อยไหมคะลูก
อะไรครับ
อืมอร่อยกินเลยค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายน้อยก็ขอจบแค่นี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามยายน้อยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ยายน้อยด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ พอโจ
กดไลค์กดแชร์
ได้เกิดแค่
อืม
ใคร เอ๊ะฮะ
อืม
ตั้งใจฮะค่ะ
อืม
เออครับไม่ค่ะเจ้า
อืมอืมอืม